ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงของถามมือเก๋ากับโครงการ Your 1st Stock นะคะสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะที่เราจะมาเกาะติดกันนะคะกับแนวทางการเลือกลงทุนในหุ้นกลุ่มที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาต้องยกให้เขาเลยนะคะกับกลุ่มสื่อสารนั่นเองเราพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องกับพี่นิวโป้งอธิป กีรติพิชญ์นะคะซึ่งเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในกลุ่มสื่อสารมาอย่างยาวนานเล่าภาพให้เราฟังกันไปตั้งแต่วิวัฒนาการแล้วก็พัฒนาการสำคัญของกลุ่มนี้ตั้งแต่เทปแรกแล้วนะคะใครสนใจก็ตามไปดูย้อนหลังกันได้ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากจะได้ทำให้เราเนี่ยเข้าใจในภาพของการลงทุนกลุ่มนี้ในอนาคตมากยิ่งขึ้นด้วยวันนี้กลับมาคุยกับพี่นิวโป้งกันต่อหลังจากที่พี่นิวโป้งเล่าให้ฟังกันไปแล้วว่าการเปลี่ยนผ่านรอบล่าสุดกับมหากาพย์การประมูล 4G เนี่ย
ครับ
มันสะท้านทั้งในแง่มุมของผู้ประกอบการเองนี่เขาสะท้านกันเองอยู่แล้วนะคะจากเงินที่จ่ายสูงมากสะท้านราคาหุ้นนะคะแล้วก็สะท้านนักลงทุนด้วยเพราะว่ามันทำให้หุ้นที่เรียกว่าเป็นเมกะเทรนด์เนี่ยก็ยืนไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ ครับ อาครับ
ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
ใช่ๆถึงกับมีการเรียกว่าไม่ใช่กลุ่มสื่อสารแล้วเป็นกลุ่มสุสาน
นะคะ <laughs> สุสาน
โดนแซวถึงขั้นนั้น
ถูกต้องเลยค่ะแต่ประเด็นสำคัญก็คือก่อนหน้านี้สิ่งที่เขากลัวกันอีกประเด็นแรกก็คือน่าจะมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเพราะว่าการที่การประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่
ครับ ครับ
900 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย
ครับ
มีแจ๊สที่ไม่ได้อยู่ใน
ครับ
industry มาก่อนเนี่ยบอกว่าฉันอยากเข้ามาร่วมด้วยจังเลย
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ย หลายคนเริ่มตีภาพไม่ออกว่าเอ๊ะเคยอยู่กัน3รายแล้วอยู่ดีมีรายที่4แล้วมันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถมาจ่ายได้
ครับ
ผู้เล่นกลับมาเหลือ3รายเหมือนเดิมจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การแข่งขันของอุตสาหกรรมเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องมีผู้เล่นแค่นี้หรือเปล่าถ้าเปรียบเทียบกับตลาดในต่างประเทศที่พี่นิวโป้งศึกษามามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ ครับคืออย่างนี้คือธุรกิจ สื่อสารในสาย Mobile Operator เนี่ยมันเขา
ค่ะ
พี่ไม่อยากเรียกว่าผูกขาด
อืม
อยากเรียกว่าเขาใช้คำว่า oligopoly คือตลาดที่มีผู้แข่งขันน้อยรายโดยสภาพ
อืม ค่ะ
เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าถามว่าทำไม Mobile Operator หรือผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ย
อืม
ต้องมีผู้แข่งขันน้อยรายเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ลงทุนสูงมากๆใช้เงินลงทุนหนักมาก
อืม อืม
ช่วงแรกๆมันจะเก็บกำไรไม่ค่อยได้มากหรอกถามว่ามองไปที่ต่างประเทศเป็นยังไง
ค่ะ
สิงคโปร์มีอะไรบ้างสิงคโปร์
อืม
mobile operator มี Singtel StarHub M1
อา อา อืม
มาเลเซียมีอะไร มี Maxis
อืม
Digi Celcom
อืม อืม3 รายเหมือนกัน
นะครับ สามราย
อืม
ลาวมีอะไร มี LTC มี ETL มี Beeline
ค่ะ อืม อืม
นะครับ เอาอะไรอีกล่ะ จีน
อา
China Mobile China Telecom China Unicom
อา อา
เรานับนิ้วเนี่ยก็3รายตลอด
อาอืม
อย่างของประเทศไทยเนี่ยทีน่าลองมองย้อนกลับไป 20 ปีเนี่ย
ค่ะ
Mobile Operator รายหลักของเราก็ AIS dtac True
อา ใช่
เราเคยมีรายที่ 4 ชื่อว่า
อืม
Hutchison
อ๋
เป็นยังแล้วเป็นยังไง
อ เอ
<laughs> ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
อ ค่ะอา
สุดท้ายก็ถูกก็ M&A คือ Merging and Acquisition กับโดยทาง True คือรายที่
ค่ะ
3 นะครับ
อืม
การมีรายที่ 4 เนี่ย การเกิดกำไรเนี่ยมันยากมาก
อืม
มันเลยมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้โลกนี้รายหลักๆ มันมีแค่บางประเทศมีแค่ 2 เลยด้วยซ้ำแบบ
อืมอืม
ที่แบบจำกันได้อย่างอเมริกาอย่างเงี้ย
ค่ะ
AT&T Verizon
เออจริงจริง
ก็โฆษณาเวลาจะขาย iPhone ใช่ไหม AT&T Verizon
เออๆ เอ อ
สามรายเนี่ยเป็นมาตรฐาน
อืม
ของการแข่งขัน แล้วก็จะอยู่กันได้และมันจะเป็นจุดสมดุล
อา ค่ะ
ที่โอเปอเรเตอร์พอมีกำไร
อืม
การแข่งขันไม่รุนแรงจนเกินไป แต่ก็สู้กันในระดับที่ผู้บริโภคได้ประโยชน์
ค่ะ
เพราะเราก็จ่ายค่าโทรศัพท์ถูกลงนะ
อืม ค่ะเออจริง
แล้วก็ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นนะ และคุณภาพอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยเราไม่น้อยหน้าประเทศอื่นผมเพิ่งไปมาเลเซียเพิ่งไป
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
สิงคโปร์เพิ่งไป
เออ
กัมพูชาไปหลาย ๆ ประเทศมาเนี่ยผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตไทยเนี่ยใช้ได้
อือๆๆๆ อาโอเคเพราะฉะนั้นในภาวะการแข่งขันน้อยรายแบบนี้เนี่ยแหละที่จะ win-win กันทุกฝ่ายนะคะในระยะยาวอันนี้เราต้องย้ำกันว่าในระยะยาวมันเป็นจุดสมดุลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ดูในความรู้สึกของผู้บริโภคเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ยังแข่งขันกันรุนแรงอยู่ดีเพราะว่า
ครับ ใช่ครับมันเป็นจุดสมดุล ครับ ครับ อืม
นอกจากภาพในฝั่งของ supply ที่มันอาจจะแข่งขันกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะฝั่งของ
ครับ
demand ก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน
จริงครับ
นะคะแล้วตรงนี้เราจะมีวิธีดูได้อย่างไรว่า business model ของใครที่จะอยู่รอดได้จริงในระยะยาวเวลาเราวิเคราะห์แบบนี้ค่ะ
ครับ โอเค ปัจจุบันเนี้ยโอเปอเรเตอร์หรือ mobile operator คือผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ยเริ่มมองภาพใหญ่มากขึ้น
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยมองแค่ว่าฉันขายซิม
ค่ะ
แล้วก็เก็บรายเดือน แต่ตอนนี้ไม่ได้มองแค่นั้น
อา อืม
คือมองตั้งแต่ device
อืม
ก็คือ
มือ ถือเครื่องมือถือเลยต้องขายนี้ด้วยขายเครื่องด้วย
mobile operator ทุกราย ขายเครื่องด้วย บางรายเนี่ยพระยี่ห้อติดใส่เครื่องมาขายเลยด้วยซ้ำนะครับหลายๆราย
<chuckles> อืมอืม
โดยที่เขาต้องทำคุณภาพมือถือให้ดี
ค่ะ
และดึงดูดให้ลูกค้ามาเปลี่ยนเครื่อง
อืม
นะครับ คือมองตั้งแต่ device
อืม
มองตัว N คือ network ตัว network เนี่ยก็คือตัวโครงข่ายเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุดลูกค้ามีประสบการณ์ในการใช้ที่ดี
ค่ะ อืมอืม
และตัว S นะฮะเป็นตัว service
อืม
คือต้องมีการเขาเรียกว่า service bundling อ่ะคือเอาบริการบนซิมที่โดนใจลูกค้า
ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตที่โดนใจลูกค้าแล้วมารวมกันกับโครงข่ายที่ดี
อืม อืม
รวมกันกับ device ที่ดี
อืม
รวมกับprice plan คือค่าบริการรายเดือน
อืม
ในแบบที่ผู้บริโภคจ่ายได้และได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ อืม
Operator Model ธุรกิจที่ดีคือต้องมีครบอ่ะ
ค่ะ
จะต้องมีหลาย ๆ อย่าง
อืม
หลัง ๆ นี่เริ่มมี Wi-Fi
เออ
บางรายทำ Fixed Broadband
ค่ะ
ทำกันหลาย ๆ อย่างแล้วก็ bundle ขายให้ลูกค้า
อืม อืม นั่นหมายความว่าใครที่มี tools ในมือเยอะกว่าจะได้เปรียบ
ใช่
อืม
ใช่ ก็เริ่มมีการเสนอนอกจากmobile service บางคนเสนอ
ค่ะ
Wi-Fi ด้วย
อา
เสนอ Cloud ด้วยเก็บข้อมูลได้เสนอ
อา อา
Fixed
อา
Broadband เข้าไปด้วยผสมกันแล้วก็ให้ลูกค้าเหมาจ่าย
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้สุดท้ายแล้วมันจะเป็นเครื่องมือในการแข่งขันในระยะยาว
ค่ะแต่นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเห็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของทาง Mobile Operator ทั้งหลายที่เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่ tools ที่มันเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเขาอย่างเดียวแต่เขายังไป
ครับ
ควานหาสิ่งที่สามารถ support
ครับ
การใช้งานของเขาด้วย อย่างเช่นเขาไปเป็น
อืม
incubator
ครับ
ใช่ไหมคะ ในการหาแอปพลิเคชันอะไรดีๆ
อ่า ใช่ใช่ใช่
มาให้ ตรงนี้มันเกี่ยวกันยังไงแล้วมันจะทำให้มันเกิดการแข่งขันอย่างยั่งยืนในระยะยาวได้ยังไงบ้างคะ
โอเค คืออย่างที่พี่เรียกว่า DNS Device Network แล้วก็ Services
อืม ค่ะ
Service เนี่ยมันคือพวกแอปพลิเคชันพวกอะไรต่างๆ
อืม อืม
สังเกตได้ว่า Mobile Operator ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นโต้โผใหญ่ในการจัดโปรแกรม
อืม
Accelerator คือโปรแกรมที่ให้สตาร์ทอัพเนี่ยเข้ามาระดมสมองแล้วก็เอา
อา
ผลงานเนี่ยมาประกวด
ค่ะ
เพราะ Mobile Operator ก็ต้องการ Service
อืม
เหล่านี้
อืม
เพื่อมา Exclusive กับค่ายของเขา
อืม อ
และเสืนอบริการให้กับ
ม อ
ลูกืค้า
มอืม
นะครับซึ่งในที่สุดลูกค้าก็จะรู้สึกได้ประโยชน์
ค่ะ
เพิ่มเติมจากการเป็นลูกค้าของ Mobile Operator พวกนี้
อืม
มันก็เลยช่วยสร้างประโยชน์
อา
ให้กับ Startup Ecosystem
ค่ะ
เพิ่มขึ้นไปอีก
อืมเหมือนเป็นจิ๊กซอว์
ใช่
ที่มาต่อกันแล้วก็ทำให้ภาพนี้มันสมบูรณ์ได้มากขึ้น
ใช่ Device Network Service Application
อา อืม
Cloud Fixed Broadband Mobile Service Price Plan
อืม อา อา
ผสมกันเยอะๆ
อืมๆๆแต่เรียกว่าใครที่มีความพร้อมแล้วก็เอาส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมาปรุงให้มันกลมกล่อมถูกใจผู้บริโภคที่สุดคนนั้นแหละคือจะอยู่ได้ในระยะยาวและเป็นผู้ชนะตัวจริง
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ทั้งนี้เนี่ยนะคะเวลาที่เรามองลงไปในเชิงลึกเนี่ยแน่นอนว่ากลุ่มนี้มันค่อนข้างมีความซับซ้อนเยอะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับ ครับ
อย่างพี่นิวโป้งเองในฐานะที่เป็นนักลงทุนเนี่ย
ครับ
แต่ละครั้งที่มีการติดตามข้อมูลข่าวสารของกลุ่มเนี้ยทั้งในเชิงข่าวก็ดีหรือว่าในเชิงของงบการเงินที่ออกมาแต่ละไตรมาสก็ดีเนี่ย
ครับ
เราต้องให้ความสำคัญกับอะไรเป็นสำคัญที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเรากำลังมาถูกทางอยู่กับการลงทุนหุ้นตัวนี้ค่ะ
อ่า โอเค หลักโดยส่วนหลักๆของผมนะครับสำหรับนักลงทุนแนว Fundamental
อืม
แนว VI ทุกท่านเลยเนี่ย เวลาได้งบการเงินมาเนี่ย
อืม
โดยส่วนตัวผมโฟกัสงบกำไรขาดทุน
ค่ะ
สำคัญที่สุด 2 บรรทัด
อืม
บรรทัดบนสุดเรียก top line top line คือรายได้
อืม ค่ะ
รายได้ที่เป็นต้นน้ำทั้งหมดเนี่ยของธุรกิจ สื่อสารเนี่ย
อืม
มันมาจาก user คือจำนวนลูกค้า
อืม ค่ะ
คูณกับ ARPU ก็คือ
อา
average revenue per user ก็คือ
รายได้
ยอดบิลต่อหัวต่อเดือน
อืม
ยอดบิลต่อหัวต่อเดือน ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสูงสุดในอุตสาหกรรมประมาณ 220 บาท 2. จำนวน total subscriber
อืม
เบอร์ 1 มี 40 ล้านเบอร์
อืม
2 มี 20 กว่าล้าน 25 28 ล้านนะครับ
ค่ะ
เบอร์ 3 ก็มี 20 กว่าล้านต้นๆนะครับ
อืม
จำนวน total subscriber ใครมีมากที่สุด
อืม
ก็ จะได้เปรียบ การชดเชยเครื่องให้ลูกค้าพวกนี้เป็น
อืม
cost of service
ค่ะ
นะครับ เป็น cost ในการทำการตลาดเป็น SG&A
อืม อืม
cost มันจะวิ่งไม่ cost of service ก็ SG&A บรรทัดใดบรรทัดหนึ่งเป็นต้นทุนทางการตลาดและการขาย
อืม อืม ค่ะ
หรือเป็นต้นทุนในการดำเนินกิจการ
อืมอืม
โอเปอเรเตอร์รายไหนอยู่ในระบบใบอนุญาตซึ่งต้นทุนการดำเนินการอยู่ที่ประมาณ
อืม
5.25%
ค่ะ
ก็จะได้เปรียบ
อื
การตามงบไปเรื่อยๆ แบบนี้เราจะเห็นว่า cost ลดลงไหม
ค่ะ
top line รายได้เพิ่มขึ้นไหม
อืม
สุดท้ายมันจะส่งมาที่กำไรสุทธิ
อืม
อีกตัวที่สำคัญมากคือเรื่อง CAPEX
ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำถามเหล่านี้มันเกิดจากการที่เราเข้าใจในธุรกิจนี้จริงๆนะคะแล้วก็สามารถลองตั้งมาเป็นคำถามที่ถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ไปถามผู้บริหารหรอกแต่เราสามารถหาคำตอบเพิ่มเติมได้จากการที่พี่นิโป้งบอกไว้ละสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะในเว็บไซต์หลักของโครงการ
ใช่
Your 1st Stock set.or.th/yourfirststock นั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณพี่นิวโป้งมากๆเลยเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเรียนเชิญมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้กันใหม่นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ <laughs> ครับผมยินดีครับ ขอบคุณครับทีน่า
ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่นิวโป้งทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ